สวัสดีค่ะพี่น้องอีสานสะออนมื้อนี้พาชุมเจ้ามาเลาะเบิ่งอัน เห็ดค่ะพี่น้องพามาเปิดหน้าเห็ดค่ะ มาเรียนรู้เนาะค่ะเนาะเรียนรู้ว่าเฮาปลูกเห็ดเป็นเห็ดเป็นฟาร์มเห็ดอะค่ะนี่คือฟาร์มเห็ดขอนขาวเนาะค่ะเนาะ มาเปิดขวดเสร็จแล้วเนาะก็ อันนี้ก็คือเป็นฝาจุกของเขาเนาะค่ะ นี่ค่ะเป็นฝาจุกของเขาเปิดออกแล้วเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็จะมาเปิดหน้าเห็ดค่ะพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันค่ะเรียนรู้นำกันเนาะค่ะเนาะว่าเปิดหน้าเห็ดได้จังไหนค่ะ
เพิ่งเอาลงได้ครบ 45 วัน
นี่ค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เพิ่งเอาลงนะก็จะเอ็ดดังนี่
แกหนามันตัว
แกะหน้าบ่
เปิดถุง
อ๋อนี่ก็คือเปิดถุงค่ะ นี่
45 มื้อดอกแกนเขาก็แกะเลย
อันนี้จะจักมือแล้วนี่
ครบ45 มื้อเราเกินมาหน่อยๆ
ครบ 45 มือไอ้ที่ว่าเขาจะมักเสือไว้แล้วบ่ค่ะ อ๋อนี่ก็
เขาก็แกะออกแกะหนามัน
คือแกะหน้า
อันนี้แกะแล้ว
อ๋อ
อันนี้มันแตกออกแล้ว อันนี้
อ๋อนี่
40เท่าไหร่ 40 กว่า
อันนี้คือการแกะหน้าเห็ดนะคะเด้อแกะปากขวด นี่เขาได้ ดึงจุกออกเนาะนี่ค่ะ พี่น้องเห็ดเขาจะเป็นประมาณนี้ ผู้ใดที่เอ็ดฟาร์มเห็ดใหม่เนาะค่ะเนาะเรียนรู้บ่หูจักบ่เคยเห็นค่ะ
อันนี้โล่งสองค่ะมือใหม่หัดครับ
อันนี้ก็โลกสอง
แต่ก็ได้อยู่
ค่ะ
ได้ทำ
นี่ ได้ทำได้ทำแล้วก็ได้ตังค์ด้วยพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะ
อันนั้นเปิดแล้วอันนี้เปิดเมื่อกี้นี่ยายเปิด
อันนี้ฟังข้างนี้กะ เปิดแล้วนะคะเนาะนี่เปิดเมื่อวานนี่บอกหรือจากไหน
เมื่อเช้านี่
เปิดเมื่อเช้านี่พี่น้องจะเบิ่งดูค่ะ
ตัดถุงยายตัดแล้วเมื่อกี้นี่
นี่ ตัดถุงนี่แป๊บเดียวค่ะมึงดูไปต่อขึ้น นี่ค่ะ พดน้ำได้มันบ่
หดเมื่อเช้านี่
แล้วมันเถอะ พดน้ำเมื่อเช้านี่
ยายเราตัดแล้วเมื่อกี้นี่กินข้าวแล้วถุงก็บ่ทันได้เก็บขยะที่เต็มอยู่
นี่ค่ะ ใหญ่เร็วๆค่ะ มึงดูขนาดเปิดขวดออกเมื่อเช้านี่ค่ะเห็นบ่ เห็ดเชื่อเห็ดเขาดันขึ้นมาแล้วค่ะเห็ดกำลังเป็นโตเป็นดันขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ อยู่ประมาณ
ทั้งใส่ก็งาม
อู้ทางใต้มีแต่ดอกใหญ่ค่ะเบิ่งดูพี่น้อง ผู้ใดผู้ใดผู้ใดเบิ่งดู ผู้ใดดอกใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ
ไปสัมภาษณ์ยายของยายแล้วบอกอยู่
เดี๋ยว นี่กะ นี่ค่ะต้องคุยกับเจ้าของเนาะค่ะเนาะ อันนี้ประมาณจักถุงคะ จักถุงนี่
แม่นนั่น 3,000 กว่าบ่ฮะ4,000บ่ฮะ
3,000กับ4,000นะ
เออ
3,000กับ4,000ค่ะอันนี้ก็ เป็นการลงเสื้อเห็ด ครั้งที่สองค่ะพี่น้องครั้งแรกเพิ่นเอ็ดไปแล้ว อันนี้ก็คือลงไม้เนาะค่ะเนาะลงไม้ที่เอ็ด มึงดูจะเบิ่งดูเห็ดดอกเห็ดกำลังขึ้นเพิ่นจังซี่ละค่ะนี่ดันทุงขึ้นมาตะปูตะปีอยู่ค่ะ มาเบิ่งอันคุณยายเพิ่นตัดถุงออกเนาะค่ะเนาะตัดแบบใด อันนี้คือนี่ค่ะ มึงดูพ่อจะตัดขึ้นมากับฟ้าวไงแท้พี่น้องเห็ดก็ได้อยากออกอยากออกค่ะ อากาศกันแดดแน่วันนี้อบอ้าววันนี้โอ้บรรยากาศนี่สุดยอดเลยค่ะได้เลย
ออกคือคนนี่แหละ คนก็อยากออก
คนก็อยากออกเฮ็ดก็อยากออกเนาะค่ะเนาะ
คนอยากออกไปขาย
คนอยากออกไปขาย คนก็ได้พี่น้องเอ้ยอยากมีรายได้แล้วค่ะบางดูเอามา จากมือเฮ้ยประมาณจัก
วันที่11ห่อมา
เนาะ ประมาณ4-5 มื้อแล้วค่ะ หอดบ่11เนาะมื้อนี้ก็
11มันนี่ก็วันที่6
เออประมาณ
วันที่ 16
วันที่17มื้อนี้
17บอกเออ
เออมื้อนี้วันที่17นี่ค่ะ
11เอามา12
5-6 มื้อ เออนี่แหละค่ะมาตั้งไว้5-6 มื้อ อันนี้ก็เปิดหน้า มาพี่น้องมาเบิ่งเขาจะเปิดหน้าเฮ็ดค่ะ อันนี้ฟังนี่เพิ่นเปิดหน้าเนาะค่ะเนาะ นี่ เพิ่นเปิดหน้าสีถุงค่ะ นี่เบิ่งเลยพี่น้อง เบิ่งยายเพิ่นเอ็ดง่ายๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเก้าอี้
โอ้ยกูอียายมานี่เอ้ย
เก้าอี้เก้าอี้ เนี่ย โอ้สีจังสี่ค่ะพี่น้อง เฮ็ดก็จะไม่อยากออกแห้งนี่ค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพิ่นดันออกมาเนี่ย ถุงบ้านได้ฉีกนะคะมึงดูเสื้อเฮ็ด ดันออกมาแล้ว นั่นเบิ่งยายเพิ่นเอ็ด ฉีกง่ายๆ พอแต่พอเปิดปากขวดแล้วเนาะค่ะเนาะก็มาฉีกถุง นี่ค่ะ ฉีกปุ๊บก็มันออกปั๊บ ออกข้ามือเลยค่ะพี่น้อง
เที่ยวไปจังไร
เนาะเฮ็ดอันนี้ก็ได้ อยากออกแห้ง มึงรู้ออกข้ามือเลยได้ค่ะมึงรู้พี่น้องแป๊บเดียวมันก็จะง่ายแล้วเนี่ยค่ะเพราะถ้าเขาฉีกถุง
เอาย้ายไปออกก็ได้ค่ะแล้วเนาะ
ยายออกโทรศัพท์ ยายก็ฉีกเร็วขนาดเลยเราเอ็ดเป็น
ต้องเฮ็ดเป็นแล้วเฮ็ดเป็นก็เท่าไรลง
นั่นเนาะ นี่เรามองว่ามืออาชีพค่ะ เพิ่นเอ็ดมาหลายแล้วเพิ่นมีประสบการณ์
ยายมีประสบการณ์
ประสบการณ์แล้วหลาย เฮ็ดก็จะแม่นไฟอยากออกเนาะ มึงรู้จะออกคุณนะดันถุงออกมาแล้ว อันนี้คือที่ออกเพิ่นดันถุงออกเนาะค่ะเนาะ นี่เพิ่นดันถุงออกเพิ่นอยากออกแห้งหลาย พดน้ำอยู่2 มื้อ3 มื้อ โอ้ดันถุงออกมาหลายเติบตัวนี้ทั้งนี้ไหม ดันถุงออกมาหลายเติบสุดดอก เนาะ ดอกใหญ่พร้อมเนาะ โอ้ยพี่น้องจะเบิ่งดูนะ มันแกะมือเศร้าเห็นไหมคะนี่ นั่นแกะมือเศร้านี่ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายๆแล้วค่ะ นั่นง่ายเร็วแท้เฉพาะเขาจังว่าเก็บมือละ3 เทื่อ
เดี๋ยวจะเบิดมือ
เออเก็บอยู่เบิดมือ
ยายเห็นอะไรแต่ก็จากลง
เก็บอยู่เบิดมือเฮ็ดดอกใหญ่เร็วเนาะค่ะเนาะแป๊บเดียวนึง
ตั้งอันนี้ก็รับน้ำหนักข่อยก็ได้โอ้ยเนาะ
คุณน่ะมึงดูอันนี้เขาจังห้องว่าฟาร์มเห็ดเฮ้ย อันตัวอาหารเสื้อมันบ่แน่นอันนี้เสื้อเขาแน่นค่ะ เสื้อเขาแน่นแต่ว่าเสื้อเขาก็จะแพงแน่เนาะค่ะเนาะ
เรานะ
มองนี่กับเสื้อก็จะแพงกว่าโรงเก่าเนาะค่ะเนาะเสื้อมองนี่จะแพงแต่ว่าเสื้อของเขานี่ถือว่าโอเคเลยค่ะพี่น้องสุดยอดเลยค่ะ เสื้อเขากะ ประมาณนี้แหละค่ะ ตะปุตะปิอยู่ คุณน่ะมึงดูกำลังขึ้นมาเป็นตุ่มขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวมือใด อัน นั้นก็จะคุณน่ะพี่น้องจะมันเป็นตะออกหลายอีเด้จะพาจะมาเก็บอยู่ค่ะ โอ้ยเห็ดไหม เฮ้ยได้เขาออกนะคือดอกขาวงามๆเนาะ เมื่อใดสิได้เก็บนี่เฮ้ยประมาณมื้ออื่นบ่
ตอนแรกก็เจ็บออกเลยเฮ้ยอีกบ่กี่ชั่วโมงเขาก็หนีบตัวที่หนีบได้
ขึ้นหลายประมาณ
มืออื่นก็ มืออื่นมือฮื้อโตมามืออื่นบ่น่ะ
มื้ออื่นพุ่นแหละ มื้ออื่นเฮาว่ามื้ออื่นได้เลยมื้ออื่นตอนบ่ายๆ
มืออื่นโตมาทายอีกเทื่อนึง แล้วโตไปเบิ่งปลาดุก มืออื่นไปเบิ่งไปทายปลาดุกยาย
นี่ค่ะ
บ่น้อยๆมึงเด้อ
เอาซ้ำนี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพักไว้สักก่อนเดี๋ยวจักหน่อยสิกระค่ำสิผ้าทายอีกเนาะว่าดอกเขาสิไงซ้ำใดค่ะ ตอนนี้ก็สิเปิดหน้าซะก่อนค่ะนี่ เปิดหน้าเฮ็ดซะก่อนมึงดูขึ้นมาจังสิก็ขึ้นบ่ ขึ้นมาจังสิขึ้นมา นี่ค่ะ ตอนนี้คือประมาณบ่าย อีกค่ำจักหน่อยพี่น้องค่ำจักหน่อยได้ จะมาถ่ายอีกที่หนึ่งเนาะค่ะเนาะว่า เขาสิไงหลายซ้ำใดค่ะ เมื่อเฮ็ดดอกนี้จะเป็นบานไงจะบานก็โมพุ่นนะจะเป็นฝ้าออกก็โมฝ้าออกฝ้าใหญ่ พุ่นนะ โอ้ยสุดยอดเลยค่ะ เดี๋ยวจ้ะ นี่ค่ะพี่น้อง หลังจากที่ห้าเปิดหน้าแล้วเนาะค่ะเนาะเฮ็ดออกน้ำก้นเลยค่ะ พุ่นนะเกิดน้ำก้นเลยค่ะ
ถุงแทงมันแตกมันก็เกิด
นี่ ใส่
ไปเด้ ไปเด้
ข้างหลังก็ออกอีกโอ
ถุง้แทงมัน
ยพุ่นนะ ข้างหลังก็ออกอยู่ฝั่งนั้นบ่เฮ็ดปง ข้างหลัง
โอ้นถุงแทงมันสั่นไม้ไผ่
เกิ ดน้ำก้นเลย
ไม้แทงมันเป็นหูมันก็เกิดมา
มึงดู ปาด พอจะเปิดหน้านะพี่น้องเนาะเพราะว่าของเขาไม่ได้แป๊บเดียวนึงหายใหญ่แล้ว เห็นป่ะค่ะ โอ้ได้การ เนี่ย เปิดบางยายได้นี่หากเปิดแล้วนี่ เปิดหน้าหากแล้วพี่น้องมึงเด้อแป๊บเดียวนึงไงเลยมึงเด้อ นี่ค่ะ เปิดหน้าแล้ว ทางนี้เสื้อเขายังอ่อนอยู่ค่ะทางนี้เสื้อเขายังอ่อนอยู่ฟังทางนี้ เสื้อยังอ่อนอยู่แต่ทางนี้เสื้อเขาแก่แล้วค่ะ พอเปิดหน้าปุ๊บก็จะเอาเฮ็ดดอกมา เป็นดอกไงเลยค่ะ พอจะเปิดเนาะตรงมุตรงนี้ขึ้นเลยค่ะ ป้าพี่น้องเสือเฮ็ดเป็นตาอ่อนซ้อนเนาะ
2 ชั่วโมงผ่านไปเท่านั้นล่ะ
นั่น อ๋อ
ขึ้น
2 ชั่วโมงผ่านไปไว้เหมือนโกหกพี่น้องเอ้ย ปัดละครโลดได้เดี๋ยวนี้ค่ะแป๊บเดียวนึงมึงดู
เออนั่นสิว่า สามมือจบอ้นตัดสามเทื่อบ่
นั่น
มือโอ้มือหนึ่งตัดสามเทื่อ
มือหนึ่งตัด 3 ครั้ง3 เวลา
อืม
นี่ มึงดูคนฝาบจะใหญ่ขึ้นมาก่อน นี่ค่ะ นี่เปิดบ้างหัน ทุกมุกที่งี้ขึ้นมาแล้วจะหน่อยนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นปะ มันเปิดออกไป เสื้อเขาแก่แล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ทางนี้พี่น้องบัดนี้ ที่ตอนนั้นเนาะคอยให้พาจุ๊บเจ้าเบิ้งเนาะกับบ้านในไงปานไหนค่ะเบิ้งเนี่ย ประมาณจัก2 ชั่วโมง เนี่ย นี่ค่ะ แต่ว่าฟังทางนี้บ้านได้เปิดค่ะพี่น้องเพราะว่าฟังทางนี้เสื้อเขายังไม่ได้แก่ดีค่ะ เสื้อเขายังไม่ได้แข็ง คอยกับผู้จักแล้วพี่น้องอันว่าอันแข็งแข็งหรือบ่แข็งเนาะ แต่ว่าเพิ่นว่า เจ้าของฟาร์มเพิ่นว่าบ่ได้แข็งค่ะก็บ่แข็งน้ำเพิ่นเนาะ ถ้าแข็งก็เสื้อเขาจะแล่นขาวเต็มถุงยังซี่ละค่ะ อันนี้คือเสื้อเขาแข็งเต็มที่แล้ว นี่ ไอ้จังไหนก็เกิดพี่น้องเอ้ยระดับนี้ละหัน แม่นบ่สุมเจ้าว่าบ่ นี่ เสื้อเขาแล่นประมาณนี้แล้วค่ะ ไอ้จังไหนก็เกิดว่าซั่น นอนเว้นอยู่ก็เกิดว่าซั่นพี่น้องเอ้ยไม่ใช่แม่อีหลีละค่ะเห็นบ่ กำลังต่อสงบขึ้นมานี่ นี่ค่ะมึงดู ตุกมุกตุกเมกอยู่เฮ็ดหนาแรกเนาะค่ะเนาะ มึงดูขึ้นมาเลย ตัวที่อันน่าจะขึ้นมาก่อนละค่ะ จักสีจังคือฟาร์มเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้อง ขาวจากภาคเฉพาะคนละเฮ็ดขาวนี่บ่จังไดขาวค่ะพี่น้องพี่น้อง ขาวอีหลีค่ะขาวอีหลี นี่นะคะ ขาวอีหลี เฮ็ดขาวเนาะ พูดอะ ใหญ่เดี๋ยวมื้อแรงมันสิได้เก็บแกงพี่น้อง จังสิสิได้เก็บแกงนะมื้อแรงนี่ เฮ็ดจังได มื้ออื่นเช้าสิบ่บานบ่โทบ่นี่บ่ฮอดมื้ออื่นเช้าแหม
เสาดอกใหญ่
เออมันจะบ่ดอกใหญ่บ่โทบ่ฮอดมื้ออื่นเช้าแหมมึงได้แป๊บเดียวนึงค่ะ ยังเป็นโตทั้งงทั้งนี้ขึ้นแล้วค่ะ
หันหลังตัดเข้าถุงทั้งนี้ทั้งนั้นใหญ่เลย
เออ หันหลังใส่แป๊บนึงมากเหรอเอ้า เพื่อเสียทางนี้แล้ว
ทั้งนั้นละใหญ่แล้ว
ทางนี้แหละใหญ่แล้ว เสื้อของเขาเนาะค่ะเนาะก็ แก่จังสิเป็นสีเนี่ยโอ้ขาวสิออกเร็วค่ะ อากาศก็อบอ้าวแน่เนาะค่ะเนาะ แต่เลยเป็นบรรยากาศพอดีเลยค่ะ อากาศพอดีเลยค่ะพอดี ไปหดบ่บัดนี้ ตัวสิหดเห็ดบ่โอ้พอดีเดี๋ยวให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำว่า หลังจากที่เฮาเปิดหน้าแล้วก็จะมาหดนะคะ พี่น้อง เสื้อนี่ก็ซื้อมาราคาแพงกว่าอันแรกที่ข่อยทายให้เจ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ ราคาแพงขึ้นกว่า ตัวนั้นค่ะแต่ว่าตัวนั้นบ่ค่อยออกปานใดพี่น้องเสื้อเขาเจ้าจะบ่ดีปานใดค่ะแต่ว่าตัวนี้เสื้อเขาดีอยู่ค่ะ เสื้อเขาเจ้าดี เห็นนะอันนั้นออกเสื้อออกบ่ค่อยดีค่ะแต่ว่าอันนี้เสื้อออกดีอยู่ค่ะถือยอมรับเลยค่ะมึงดูเสื้อเขา นี่ค่ะ เสื้อเขา ออกดีอยู่ค่ะ ถือว่าโอเคเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็ พี่น้องบางคนเพิ่นเข้ามาเบิ่งใหม่เนาะค่ะเนาะ อยู่จังหวัดบึงกาฬเด้อค่ะเด้อ อยู่จังหวัดบึงกาฬ นี่ค่ะ เพิ่นจะบางคนเพิ่นจะถามว่าจะอยู่ไสเนาะเพิ่นน่ะ เพิ่นบางเทื่อเพิ่นก็อยากได้ เฮ็ดได้หยังเนาะค่ะเนาะ ก็อยู่จังหวัดบึงกาฬค่ะ นี่ก็ กำลังสิ มาหดค่ะ กะหดกะใส่ฟักบัวค่ะพี่น้อง แต่ว่า อันเวลาเจ้าของอาบน้ำนี่หันใส่ขันตักค่ะ เวลามาหดเห็ดนี่ต้องกับใส่ฟักบัว <laughs> ใส่ฟักบัวหดง่ายกว่าค่ะ
ฝักบัวมันอันนั้นเฮาบ่ได้ต่ออันนั้น
ปรับได้ นั่นแหละ
เมื่อไม่หัดดัง
อ๋อสายยางมันห่อนต้องเปิดน้ำออกสักก่อนเด้อค่ะพี่น้องหดน้ำห่อนเด้ออย่าน้ำห่อนหดเด้เสื้อเขาตายเด้อค่ะ อันนี้คือว่าน้ำสายยางมันตากแดดเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็แดดพอสมควรค่ะ นี่ค่ะ
ใส่
แล้วก็สิหดละค่ะ สิหดอยู่ประมาณนี้ละค่ะ อาบน้ำมาเฮ็ดว่าง่ายซะพี่น้องเอ้ย หลังจากที่เราเปิดหน้าแล้วก็จะหด
ไว้นานแห้ง
หดบ่ให้หน้าแห้งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าหน้าคนหดนี่บ่เป็นหยังแห้งก็ได้
โอ้ยไทยด่าคนโหดเลย
ท้ายบ่โตล่ะ
หน้าคนโหดก็ยังค่อยออก
แต่ว่ามันไก่ก็บ่ค่อยบ่เห็นดอกโซละนะหน้าสวยๆน่ะนะ
รอ
หน้าเรียวงามรูปไข่ปานนั้น
พูด
โอ้ยหน้าเรียวเรียวงามรูปไข่ใส่ไรปานนั้น นี่ค่ะ
นั่นนั่น
มันก็ง่ายง่ายกว่านั่นอยู่ค่ะ
แต่เบิ่งมืออื่นเช้ามืออื่นโตมาทายเอาไม่เลย
มีเวลา ก็จะประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง ก็หลังจากที่เปิดนาแล้วก็หดให้เห็ดเขาซุ่มเนาะค่ะเนาะจะบ่ให้แห้งนะพี่น้องเบื้องหน้าตัวนี้ก็ยังบ่นั่น
ใส่อย่างรู้อ่าน
นี่ค่ะก็จะหดให้เขาซุ่มตลอด พอซุ่มแล้วเห็ดมันก็จะใหญ่พี่น้องเอ้ย พอซุ่มแล้วก็เห็ดก็จะใหญ่เร็วเนาะ นี่ค่ะหลังจากที่หดแล้ว เห็ดก็จะชุ่มชื่น ไปบัดนี้ อันนี้คืออันเก่าเนาะค่ะเนาะ หน้าดำหมดแล้วค่ะ เชื้อบ่ค่อยนั่นปานใดค่ะพี่น้อง หม่องนี้ก็ได้ เชื้อเขาเจ้าอัดบ่แน่นปานใดค่ะ อันที่บ่เคยเกิดก็มี แต่ว่าอันหม่องใหม่นี่เชื้อเขาโอเคอยู่ค่ะ เก่าเชื้อบ่นั่นปานใดค่ะ ก็มีอยู่ พอได้เก็บอยู่ค่ะ อันเก่าก็ได้ นี่อยู่ประมาณนี้ ออกอยู่ค่ะ เพราะว่าก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะค่ะเนาะ ก็มีอยู่ อันนี้ก็เอ็ดทดลองเนาะค่ะเนาะ อันนี้ทดลอง ลองเบิ่งว่าเป็นจั่งใด มันนี่ก็เลย เอา นี่ค่ะ กำลังออกมาอยู่ก็มีอยู่ แต่ว่าก็ออกบ่หลายค่ะ ออกบ่หลายค่ะ กะหลังจากที่พาพี่น้องเยี่ยมชมฟาร์มเห็ดเนาะค่ะเนาะ วิธีการที่ว่าแกะอันหัวจุกออกแล้วกะเปิดหน้าค่ะพี่น้อง เปิดหน้าแล้วก็หดน้ำหดหยังเนาะ เห็ดกะถือว่าออกดีอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคค่ะ สำหรับฟาร์มเห็ดเพื่อนเนาะค่ะเนาะ อันสำหรับคลิปนี้กะพอแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง กะ 10 กว่านาทีละ มันยาวหลายกะย้านพี่น้องเบื่อค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ